Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ จะพาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ ก็มาทำเมนูขนมเทียนหอมที่สุกงอมแล้วเราก็จะนำมาเป็นส่วนผสมทำแป้งของขนมเทียนนะคะอันนี้จะเป็นสูตรของคุณแม่เราเองนะคะ ค่ะก็จะมีกล้วยหอมนะคะเป็นแป้งข้าวเหนียวแล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ มีน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ก็ใบตองค่ะนี่นะคะใบตองที่เราทำความสะอาดแล้วนะคะนี่เราก็ได้จากสวนเราเองนะคะไม่ได้ซื้อหานะคะ ค่ะเสร็จแล้วอันนี้ส่วนนี้เป็นแป้งนะคะ ส่วนนี้เป็นแป้งนะคะนี่นะคะ ก็มาดูส่วนที่ทำไส้ขนมนะคะก็จะมี ฟักนะคะนี่ฟักแก่นะคะ ฟักแก่ที่เราจะเอามา ทำเป็นไส้นะคะเราใช้ฟักแก่นะคะฟักแฟงแก่ นะคะแล้วก็มีงานะคะงานะคะ แล้วก็มีเอ่อเป็นหอมแดงนะคะ มีถั่วลิสงนะคะอันนี้นะคะแล้วก็เป็นแบบนึ่งนะคะถั่วลิสงแบบนึ่งแล้วก็มีถั่วลิสงแบบที่คั่วนะคะเราทำทั้งไส้หวานและไส้เค็มนะคะ ก็มีกระเทียมนะคะ แล้วก็ส่วนผสมก็มีพริกไทยนะคะ ไทยเดี๋ยวเราต้องเอาไปบดละเอียดโขลกละเอียดนะคะแล้วนี่ก็งาเกลือค่ะเพื่อน เราต้องใช้เกลือช่วยนะคะ ในการทำนะคะ ก็มีเกลือค่ะ แล้วก็ น้ำมันทิพย์นะคะน้ำมันน้ำมันนี้ก็ จะเอามาใช้ผัดไส้นะคะนี่นะคะแล้วก็เอามาใช้ คลุกแป้งด้วยนะคะเพื่อจะทำให้แป้งไม่ ไม่เหนียวเกินไปค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆสำหรับไส้เค็มนะคะ เราก็เอาไปบดละเอียดแล้วนะคะทั้งถั่วนะคะ ถั่วที่เรานึ่งเอาไว้นะคะเราก็ไปบดละเอียดแล้วนะคะถั่วต้องมาต้มนะคะมาต้มแล้วนึ่งให้นิ่มก่อนแล้วก็ค่อยไปบด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมพริกไทยนะคะเราก็เอาไปบด โขลกละเอียดแล้วแล้วเดี๋ยวเรานำไปผัดนะคะ เอาไปผัดนะคะผัดเป็นไส้เค็มนะคะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะ ว่าเราจะผัดออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ อื่นเราก็เอากระเทียม กับพริกไทยลงไปผัดก่อน ผัดให้เหลืองหอมนะคะ นี่นะคะ เราก็ คนไปให้เหลืองหอมนะคะ ใช้ไฟกลางผัด นะคะ เดี๋ยวพอเหลืองหอมกระเทียมกับพริกไทยเหลืองหอมสุกได้ที่แล้วก็ใส่ถั่วลงไปนะคะ จริงๆแล้วมันจะต้องเป็นเป็นถั่วซีกนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าบังเอิญเราก็ ประยุกต์เอานะคะ ว่าใช้เป็นถั่วลิสง ดูนะคะ เราทำทานเองนะคะ เราก็ไม่เป็นไร ถ้าอร่อยเราก็ จะมีแจกจำหน่ายนะคะ ต้องทดลองสูตรก่อนนะคะ ค่ะ เราก็ใส่ถั่วที่เรา บดปั่นเอาไว้นะคะ เราก็ใส่ลงไปผัด ค่ะ จะลดไฟลงนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ จะใส่เกลือลงไปนะคะ นี่นะคะ ใส่เกลือนะคะ เกลือนะคะ ไส้เค็มแล้วก็ใส่เกลือค่ะ ประมาณช้อนหนึ่งนะคะ ใส่เกลือแล้วก็ตามด้วยกะทินิดหน่อยนะคะเพื่อนเราก็ผัดจนแห้งนะคะ ไส้เค็มมันจะต้องออกรสชาติเผ็ดนะคะ เป็นรสชาติเผ็ดกระเทียมพริกไทยนะคะ ก็หอมนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ นี่เราใช้น้ำตาลทรายแดงก่อนนะคะเพื่อนๆ เป็น นี่นะคะเพื่อนๆ ไส้ ขนมนะคะที่เป็นไส้เค็มเสร็จแล้วนะคะ รสชาติก็ลงตัวแล้วนะคะ หน้าตานะคะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปั้นนะคะ อัดจนแห้งนะคะจนแห้งแล้วก็เหนียวนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำไส้หวานนะคะ ไปติดตามชมเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือมีดปอกผลไม้นี่แหละค่ะ เราก็จะเอามาปอกแบบนี้นะคะ ให้ไส้ ให้เนื้อฟักเนี่ยออกเป็นชิ้นบางๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ นำไปคั้นน้ำนะคะ เราทำฝาก่อนนะคะ ปอกเป็นชิ้นบางๆนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นฟักที่เรา ไปซอย ปอกเป็นเนื้อบางๆแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอามาคั้นน้ำนะคะเพื่อน เพราะในฟักเนี่ยมันจะมีน้ำถูกไหมคะ เราก็จะมาคั้นน้ำออกนะคะ คั้นเอาน้ำออกนะคะ ล้างมือแล้วนะคะ ล้างมือสะอาดแล้วนะคะ แล้วมาคั้นนะคะ เราก็จะมาเอามาหั่นนะคะ หั่นให้มันเป็น ชิ้นเล็กๆลงนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ที่เราหั่นแล้วนะคะ นี่นะคะ สำหรับฟักที่จะไปทำไส้หวานนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะคะว่าเราจะผัดออกมาเป็นยังไง ค่ะเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคั่วงาก่อนนะคะ เราจะคั่วงาค่ะ ค่ะเพื่อนๆคราวนี้เราก็มาดูวิธีการทำ ไส้หวานนะคะเราก็จะเอา ฟักมาผัดก่อน นี่ฟักเราไป บดให้ละเอียดคั้นน้ำออกนะคะต้องคั้นน้ำให้แห้งนะคะเพื่อนๆเพราะในฟักเนี่ยมีน้ำเยอะมากนะคะ อันนี้เราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนี่นะคะ น้ำตาลมะพร้าวแม่กลอง ก็ใส่ลงไปพร้อมกัน แล้วก็ผัดจนแห้งนะคะผัดจนแห้ง
พอแล้ว ไปใส่น้ำตาลทรายมัน
การวิธีการทำไส้หวานเนาะอันนี้เราก็มาผัดแล้วแล้วเราก็จะใส่ ใส่งานะคะ นี่เราผัดเคี่ยวน้ำตาลฝักฟักกับน้ำตาลเราก็ผัดเคี่ยวจนแห้งนะคะ กำลังแห้งนะคะ เนื้อเดียวกันแล้วนะคะ หอมแล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็จะใส่ถั่วลงไปก่อนนะคะ ใส่ถั่วลิสงบดนะคะใส่ใส่ลงไป เริ่มแห้งแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราลดไฟนะคะให้เป็นไฟอ่อนนะคะ ก็จะตามด้วยงานะคะเพื่อนใส่งานะคะงาที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เดี๋ยวใส่ลงไป อร่อยค่ะเพื่อนหวานมันหอม หอมถั่วหอมงา อร่อย ทำไส้ก่อนค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการ ทำแป้งนะคะก็มีสูตรพิเศษในการทำแป้งนะคะ นะคะครัวพี่ศิริพามาทำ แป้งทำขนมเทียนนะคะด้วย กล้วยหอมค่ะนี่เห็นไหมคะ เราก็ มาดูวิธีการทำนะคะเพื่อนๆนะคะมาดูเลยค่ะ สิ่งแรกนะคะเพื่อนๆใส่ถุงมือค่ะ นี่ใส่ถุงมือก่อน ก็ต้องใช้มือลงไปเคล้าเลยนะคะขออนุญาตนะคะขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะคะ เสร็จแล้ว ตามด้วยแป้งนะคะเพื่อนๆเอาแป้งเอาแป้งอะไรลงก่อนยายนี่สูตรยายนะคะ
แป้งข้าวเหนียวลงไปก่อน
ใส่ไป ใส่เท่าไหร่ยายหมดถุงหรือครึ่งถุง
อืม
หมดถุงเหรอ
ไม่ต้องหมดถุงหรอก ใส่ลงไปอีกหน่อยนึง
หมดถุงคือหนึ่งกิโล ครึ่งถุงก็คือครึ่งกิโล อ่ะ ใส่ได้ครึ่งกิโลนะคะเพื่อนๆเอาครึ่งกิโล ครึ่งถุง ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า เอาเท่าไหร่ยายหมดไหม
เอาลงไปเดี๋ยวจะบอก พอพอ อีกนิดนึง เออพอ ใส่อีกสักหน่อยก็ดีมั้ง พอ น้ำตาลเติมลงไปเลย
ใช้น้ำตาลทราย
อืมน้ำตาล
เอาน้ำตาลทรายนะคะเพื่อนๆนี่น้ำตาลทรายแดงนะคะ
อืม
เห็นไหมคะ นี่นะคะ
ไม่ต้องใส่ให้หวานมากนะปลาแรมปลาแรม
ใส่พอปลาแล่มนะคะเพื่อนๆ
ออกหวานนิดๆก็พอ
พอปลาแล่ม เท่าไดก็สร้างแล้วค่ะเพื่อนๆเอาพ่อปลาแล่ม
พอพอพอ
บ่ฮู้แล้วค่ะ อันนี้เราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ เอาน้ำตาลคลุกเคล้าไปกับแป้งนะคะ
กล้วยใส่ลงไป
เพราะว่าต้องเป็นหวานพอปลาแล่ม เพราะว่าในกล้วยเนี่ยนะคะ มันงอมแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ กล้วยหอมเนี่ยนะ มันก็จะเพิ่มความหวานอีกนะคะ มันก็จะเป็นรสชาติไม่ปลาแล่ม มันก็จะเป็นรสชาติหวานนะคะเพื่อนๆ ค่ะ นี่ ปอก นะคะ มันจะเป็นงอมแล้วนะคะ เนี่ยนะ ลูกบักใหญ่เลยค่ะ ใส่กี่หน่วยคะยาย ใส่กี่หน่วย
ไม่เอายัง
ยัง
ข้าวก่อน
เคล้าก่อนนะคะ
เอาทัพพีออกไปไหม
เอาทัพพีออกได้ไหมสู เอียงมาทางนี้ อ่ะ เราก็จะคลุกเคล้าแป้งกับ กล้วยนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะเพื่อนๆ คลุกเคล้าขยำไปด้วยนะคะ จ้าเพื่อนๆ นี่ อันนี้คือแป้งที่เราผสมกับกล้วยแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันลงไปนะคะ
เพราะว่าให้มันติดใบตองเฉยๆ ใส่ไปอีก
ค่ะ นี่เราก็ใส่น้ำมันลงมา เพื่อที่ จะคลุกเคล้าให้แป้งไม่เหนียวติดกับใบตองนะคะ เวลาเราปั้นก็จะง่ายขึ้นใช่ไหมคะ เราก็คลุกเคล้าน้ำมันลงไปในตัวแป้งเพื่อให้เกิดความมันนะคะ ความมันและความเนียน นะคะ
พูดใหม่
นี่นะคะ ก็ได้ที่แล้วนะคะ นี่แป้งเราก็ จับขึ้นมา จับขึ้นมาเป็นก้อนได้แล้วเห็นไหมคะ นี่นะคะ เป็นก้อนได้แล้ว
อืมดีจังเลย
แต่ว่าเราจะพักแป้งเอาไว้นะคะ เราจะพักแป้งเอาไว้ ประมาณ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีนะคะ จะให้ดีก็ครึ่งชั่วโมงเลย แต่ว่าคราวนี้เราก็เอาสูตรเร่งด่วนแล้วถูกไหมคะ เราก็พักแป้งไว้ก่อนนะคะ ค่ะ พักแป้งเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำ ขั้นตอนการห่อนะคะ นี่นะคะ แป้งที่เราพักเอาไว้นะคะ นี่ ก็ได้ที่แล้วใช่ไหมคะ เราก็เอามาทำปั้นเนาะ ใส่กับปั้นไว้แล้ว ก็เอามา ผึ่งแป้งออกนะคะ ทำให้เป็น วงกลม แล้วก็เอาไส้มันใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆ นี่ แล้วก็ จับหยวมเข้ามาค่ะ นี่ ให้มันเป็นลูกๆนี้ แล้วก็ขึงค่ะเพื่อนๆ นี่ ได้ลูกเท่านี้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะห่อแล้วค่ะเพื่อนๆ ใช้ใบตองนี้เราก็ตัดแล้วทำสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็ห่อ นี่ค่ะ ห่อสวยไม่สวยก็ห่อไปเถอะค่ะ ก็พับเข้าไป แล้วปลายตอง เหน็บเข้าไปค่ะเพื่อนๆ นี่ ก็งามเท่านี้นะคะ งามเท่าคนทำนะคะ ไป งามบ่งามก็กิน กินได้อร่อยเลยล่ะค่ะเพื่อนๆเนาะ ไม่ยากนะคะเพื่อนๆ แต่ขั้นตอนมันเยอะมากเท่านั้นเองนะคะ สำหรับขนมเทียน แต่ห่อง่ายกว่าข้าวต้มอยู่ค่ะ นะคะ ก็พับเข้าไป มันจะมีช่องอยู่นะคะ พับเก็บหางเข้าไปค่ะเพื่อนๆ นี่ เก็บหางเข้าไปนะคะ นี่ เพื่อน อันนี้ก็คือขนมเทียนที่เรา ห่อเสร็จแล้วนะคะ เตรียมที่พร้อมจะเอาขึ้นไปนึ่งนะคะ นี่นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ
ขนมเทียนของเราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆของเรานะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ